อัดยัง
แต่ก็น่าจะได้ไม่รับ
อัดยัง
โอเคอะไรครับ
อัดหรือยัง เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเราจะโฆษณาตัวเองบนรถสองแถวเนี่ย ต้องใช้เงินกี่บาท
D C more verses, make a wish for a purpose, purpose to.
สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BossKerati นะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่าวันเนี้ยพี่วานเนี่ยก็พาผมออกมาเว้ย แล้วเขาก็บอกว่าพี่บอสมาถ่ายรูปกับรถสองแถวหน่อย <laughs> ก็เลยถามว่าอะไรวะ
เอ่อเดี๋ยวผมขึ้นฟุตให้ดูแล้วกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้สองวันนะฮะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจะอยากถามรายละเอียดเรื่องการลงป้ายโฆษณาบนรถสองแถวหน่อยครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
ขั้นต่ำนี่ต้องเป็นกี่คันเหรอครับ
ขั้นต่ำสามสิบคันต่อจังหวัดค่ะ
ขั้นต่ำสามสิบคันต่อจังหวัดอ๋อแล้วเรื่องราคานี่ยังไงบ้างครับ
อ๋ออยู่ที่จังหวัดที่ลูกค้าต้องการลงอะค่ะว่าเป็นจังหวัดไหนบ้างอะค่ะสินค้าเป็นประเภทอะไรอะคะ
เอ่อเป็นเอ่อช่องช่อง YouTube อะครับอันนี้คือรับทำป้ายใช่ไหมครับหรือหรือว่าเป็นบริษัทของเอ่อรถสองแถวผมขอรายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะครับ
ของเราเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำงานเกี่ยวกับด้านการผลิตอยู่อะค่ะแต่เราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของของพวกรถอะนะคะเราก็จะเป็นแบบเหมือนมี
โอเค
contact ของพวกสายรถอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวยังไงผมติดต่อไปอีกทีนึงนะครับ
โอเคได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ๋อเหมือนว่าเขาจะเป็นบริษัทที่รับทำป้ายนะครับไม่ได้เป็นบริษัทเจ้าของรถสองแถวที่จะรับลงโฆษณานะครับเดี๋ยวผมไปหาที่ใหม่แล้วกัน
ครับ
จะมาสอบถามเรื่องการติดป้ายโฆษณารถสองแถวอะครับ
ครับผม
ขอรายละเอียดหน่อยครับยังไงบ้างนะครับ
ก็เอออย่างอย่างผมติดอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นข้างซ้ายข้างขวาใช่ไหมมันจะมีสองข้างรถสองแถว
กี่คันเหรอครับหรือว่ามีขั้นต่ำไหมครับ
ก็แล้วแต่เลยครับผมแล้วแต่คุณจะติด ผมก็คือว่าผมขับรถสองแถวอยู่นี่แหละครับ แล้วผมก็เออสร้างเพจขึ้นมาไม่ได้ผ่านเออเจ้าของวินราคามันก็จะถูกกว่า
อืม
อย่างที่วินนะครับป้ายละห้าร้อยต่อต่อข้างต่อเดือน
อื
อย่างอย่างของผมผมก็จะคิดแค่สี่ร้อยต่อข้างต่อเดือนต่อต่อคัน
ม ต่อข้างต่อเดือนก็คือถ้าสองข้างก็เดือนละแปดร้อยถูกไหมครับ
ใช่ครับผม ขนาดก็จะมีกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เซนยาวก็จะอยู่ที่เมตรห้าสิบเมตรหกสิบประมาณเนี้ยครับผม
ห้าสิบ ตอนนี้ตอนนี้เอ่อว่างอยู่ไหมครับหรือว่ามีคนจองอยู่ครับ
ก็ ก็ก็ก็ตอนนี้จะเป็นของโรงพยาบาลแพทย์ก็จะติดอยู่ข้างซ้ายครับผมแต่ข้างขวาข้างขวายังว่างอยู่
อ๋อ ข้างขวาว่างอ๋อผมขอจองไว้ก่อนได้ไหมครับถ้างั้น
ได้ครับผมได้เลย
แล้วของโรงพยาบาลนี่จะหมดประมาณวันไหนแล้วครับ
ของโรงพยาบาลสินแพทย์นี่เขาเพิ่งเปิดใหม่น่าจะยาวอยู่ครับผม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมติดต่อไปทางไลน์นะครับ
ได้ได้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เหมือนจะได้แล้วครับเป็นรายเล็กนะครับก็สามารถเช่าได้ไม่มีขั้นต่ำนะครับคันเดียวก็ซื้อได้นะครับคันนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมต้องออกแบบป้ายโฆษณาให้ช่องเรานะครับเอาไว้ลงรถสองแถวครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงพิมพ์นะครับ ที่คุณพี่วานนะครับเขาได้สั่งป้ายเอาไว้แล้วผมยังไม่เคยเห็น คุณเลือกรูปไหนไปเนี่ย
รูปพี่บอสใส่แว่นเก๊กๆหน่อยอ่ะ
พี่บอสใส่แว่นเก๊กๆหน่อย
อ่าใช่
เกือบทุกรูปเลยนะเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับมารับของครับ
อ่านะครับพี่เขาทำหน้าว่าโอเคเฮ้ย
โอ้
มีเห็นคนยืนอยู่เนี่ย ใครยืนอยู่เนี่ย
ไม่รู้ลุงพลป่ะ ไม่ใช่ลุงพลนะครับไม่ใช่ลุงพล
ใครเขาเขาใครอะ
ไม่ต้องห่วงพี่ก็มีรูปอยู่บนฟิวเจอร์บอร์ดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเขาจะเอามาให้
ตายตายแล้วตายแล้วรู้สึกเหมือนตอนรับปริญญาเลยอะอันนั้นน่ะยังไม่อายมากเท่าไหร่เพราะว่าอันนั้นมันยังแบบไซส์มาเนี้ย
<laughs> แต่อันเนี้ยทุกคนจะได้เห็นพี่นะครับคนที่เห็นรถสองแถวคันนี้ขับผ่านนะครับ
ผมผมพอจะเดาได้แล้วแหละว่ามันหน้าตาเป็นยังไงผมพอจะเห็นภาพลางๆแล้ว
วันนี้ผมนัดแปะป้ายกับเขาครับก็คือวันนี้แหละชาวโลกจะได้เห็นป้ายนี้นะครับ
คือวันนี้รถคันนี้วิ่งแล้วเหรอ
เขาวิ่งทุกวันเขาวิ่งทุกวัน
เอ้ยเฮ้ยโคตร real time เลยว่ะ
แต่ว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราเอาป้ายไปแปะให้เขาไง
โอเคแล้วเราเราจะได้อยู่บนนี้นานปะ
เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งแต่ถ้าพี่ติดใจพี่จะต่ออีกเดือนหนึ่งก็ได้นะไม่มีใครว่า
เออเจ๋งว่ะ
<laughs> เผื่อเผื่อ feedback มันดีอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วคุณมาจากป้ายเนี้ยก็ขอให้เม้นบอกด้วย
เม้นบอกด้วยนะครับ
อยากรู้อยากรู้จริงๆ
เอออยากรู้ว่า audience ที่ได้เข้ามา subscribe ช่องเราจากป้ายนี้ฮะ
มีกี่คน
มีกี่คนนะครับ
เออเม้นบอกหน่อยอยากรู้จริงๆ
<laughs> นี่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 คันนี้คันนี้ครับเจอแล้วฮะมาเดียวเดียวอันนี้คือพี่เอ๋นะครับพี่เอ๋
เอ้ย อ๋อพี่เอ๋
นี่เห็นไหมป้ายโรงพยาบาลออกแล้ว
อ๋ออ๋อ
ป้ายโรงพยาบาลซื้อไปฝั่งนึง
อ่ะยังมีอีกฝั่งหนึ่งให้ซื้อ
<laughs> เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บจะแปะยังไงครับเนี่ย
ต้องใช้
ต้องใช้ cable tie ครับ
อ๋อ cable tie พี่ติดมากี่ป้ายแล้วพี่
เปิดวินมาผมก็ติดมาตลอด จริงๆ น่าจะติดติดหลาย ๆ คันหน่อยนะครับ
อ๋อผมเอาเอามาทดลองก่อนไงว่าว่าคนเห็นแล้วเขาเข้าใจหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่ารถในวินอ่ะมันมีต้องยี่สิบกว่าคันนะครับ ติดติดอย่างติดคันเดียวเนี้ยวันไหนผมหยุดก็
อ๋อ
จะ
เท่ากับว่าจะไม่ได้โฆษณาให้ไง
อ๋อแต่ว่าต้อง
นี่ <laughs> มี
โอ
คิว อาร์โค้ดด้วยนะครับนี่ว้า
้ โอ้เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ คิว อาร์โค้ดมันนำพาไปไหนวะถ้าเกิดสแกนตอนนี้มันไปไหน
เป็นลิงก์อ่าเป็น YouTube ช่องเราเฉยๆแต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นลิงก์ของคลิปนี้เลยนะครับ
คือถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปนี้จาก คิว อาร์โค้ดนี้เนี่ยแปลว่าแบบคุณแรมากเลยนะเคยสงสัยกันไหมครับว่าผมมาลงโฆษณาที่นี่ทำไม
เอ่อ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวผมลองสแกนนะครับเดี๋ยวลองสแกน ตะดึม ปึง
ปึ้ง
ไหนไปไหน ฮึบ
อึ๊บว้า
อ่ากดซับเลยดิ
กดซับเลย
อ่าต้อง sign in ก่อนอ่า
อ่า ซี อี โอ ต้องมาช่วยนะครับนี้
ใช่ใช่เราเราต้องลงพื้นที่ครับทุกคนโอเคฝั่งนี้ด้วยไหมฮะ
ภาคภูมิใจเหลือเกิน
โอ้ดีไม่โดน คิว อาร์โค้ดนะเนี่ยเกือบแล้ว
<laughs>
โดน คิว อาร์โค้ดสแกนไม่ติดที่ฮาเลยนะ
โอ
ข้อบคุณมากนะครับพี่ครับ
อ่า
ขอบคุณครับข้อสรุปคลิปนี้นะครับก็คือว่าเราสามารถติดป้ายโฆษณาบนสองแถวได้นะครับ
ด้วยราคาทั้งหมดนะครับเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ
ใครอยากมาโฆษณาตัวเองก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนลองมาลงได้
<laughs>
<laughs> โอ้ยไปแล้วเขิน
ใครเจอแล้วถ่ายรูปมาให้ด้วยคันนี้